คือเงี้ยทุกคนเมื่อเช้าในขณะที่ผมกำลังแบบสู้กับไมค์ของ OBS เพราะว่าแทนที่มันจะ ตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันดันตัดเสียงผมซะงั้น <laughs> แล้วในระหว่างที่ผมสู้รบกับมันอยู่นะผมก็ดันไปเผลอกดปุ่ม Record วิดีโอ ทำให้ มีภาพการสู้รบของผมกับไอ้ไมค์วีนั่นอยู่ <laughs> แล้วมันก็แบบขำดีอะตอนแรกก็จะตัดทิ้งแหละแต่แบบตรงหน่อยแบบพวกคุณจะมีกำลังใจกับชีวิตกับความเหนื่อยหน่ายของผมไว้มั่ง
O L A R E O แฮชแท็กคืออะไรวะ รอ อา ไม่มีอะไรต่างเลย ไปแล้วทุกท่าน เสียงเปลี่ยนไป กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่ง กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในที่กล่าวว่าข้าพเจ้า จะรักเสมอ รอ รอ กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน โอ้เสียงเวน ไม่เวนที่ตัดเสียงฉันนะ เกลียดว่ะ กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นคือผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างใน ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจึงรัก เสมอ ขอความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ มันมีวิธีที่เธอ ยังไม่ได้ใช้ ตอบฉันตอบฉันหน่อย ทำเป็นไม่รู้ตอบฉันตอบฉันก่อน มีแต่ฉัน เอาอยู่หรือไม่ หากเธอหลงทางเพื่อที่พาฉัน กลับไปนะแค่ไกลๆหรอ หากเธอหลง ทางก็ดีฉันฝากกลับดีนะแค่ไกลๆไม่จำเป็นต้องลังเลใจ สวรรค์สูงแค่ไหนก็ไปถึง เธอรู้ ดีเธอความจริงที่ฉันว่าแต่กังช้ำมาแค่ไหนตามใจเธอดูอีกสักครั้งก่อนไหน ลองมองตาคนนี้มองไม่เห็น โอ้ เสียงหลบง่ายมาก ฮัลโหล เสียงเบาหรือเปล่าวะ กาลครั้งหนึ่งเราซื้อหนึ่ง ชื่อว่าฉัน ในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้า จึงรัก โอ้ย OBS มันตัดเสียงคู่ฉัน ฉันร้องเพลงไม่ได้ อ่ะ แฮ่ จะบ้า ฉันบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วคนดี ฉันจะตายตรงนี้ ช่วยปกติ สักที ได้ไหม OBS ฉันเหนื่อยแล้วคนดี เฮ้ยเดี๋ยวฉัน record ไว้ตอนไหนฉันอัดคลิปไว้ตอนไหนแกมายังไง ฉันถ่ายไว้10 วินาทีแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันบ้าไปแล้ว ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันทำอะไรอยู่ โอเคพอแค่นี้เหรอ ว่าแต่ฉันอัดคลิปไว้ตอนไหนวะ แล้วสรุปมาอัดได้แล้วเหรอ มีเสียงยังวะ ตอนนี้มันจะเป็นเสียงสะท้อนนี่หว่าเพราะฉันอัดทั้งไมค์ทั้งเดสก์ท็อปโอ้ เอาไงดี
แกล้งตัวเองเจ็บน้อยสุดครับท่าน <laughs>